เอาละค่ะช่วงนี้นะคะไทยไทยมาร์เก็ตค่ะ ต้องบอกว่าจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ กับ เรื่องราวของไวรัสโควิด -19 นะคะที่กำลังระบาดอยู่ก็ส่งผลวงกว้างเลยนะคะ ต่อหลากหลายอาชีพค่ะ อีกหนึ่งอาชีพเลยนะคะที่กระทบโดยตรงเลยนั่นก็คือเหล่าคนบันเทิงนะคะ ดารานักแสดงนี่ก็ต้องยุติบทบาทกันไปก่อนนะคะ งานหยุดชะงักกันไปหมดเลยทีเดียว หลาย ๆ คนนะคะก็เลยต้องหันมาหาอาชีพเสริม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็บางทีอาชีพเสริมก็กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้วด้วยล่ะค่ะ
ครับผมเราก็เห็นดารานักร้องหลาย ๆ ท่านนะครับ ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำอาหารบ้างนะครับ มีอะไรบ้างข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูทอด ขายปลาก็มีนะครับ
อืม
แต่วันนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือการขายปอเปี๊ยะทอดครับ เรียกได้ว่าเป็นปอเปี๊ยะที่ยอดขายถล่มทลายออเดอร์เยอะมากครับ นั่งห่อแป้งตัวเป็นเกลียวเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับยังเป็นผู้ใหญ่ในวงการที่ผมเคารพนับถืออีกด้วยนะครับ ผลงานของคุณพี่ก็มีมากมายเลยนะครับ ทั้งแสดงละคร สอน acting นะครับในบ้าน
อืม
AF นะครับเป็นครูใหญ่เลย
อ่า
ปัจจุบันนะครับผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าครับ เป็นใครไม่ได้เลยครับ ขอต้อนรับพี่รักหรือครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
แล้ววันนี้
ครับ
ครับ
ครูรักไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ
ใช
ต้อน่รับลูกศิษย์แบบโปรดเลยทีเดียว
เอกศิษย์เอก
สวัสดีครับ
คุณออฟชานรงค์หรือว่าคุณออฟ AF6 นั่นเอง
นั่นไงนะครับผม
โอ้โห ย้อนเวลากันไกลเหมือนกันไหมคะ AF6
ก็10 ปีครับคุณครู 10ปี
10 ปีครับผม
10 ปี
10 ปีเท่านั้นเอง
10 ปียังไม่สาย
คือตอนนี้กลายเป็นว่าคนไม่ค่อยรู้จักรายการ พอพูดถึง AF เด็กๆ คือรายการอะไรแต่สมัย
อ่า
ครับ
ก่อนมันเป็นเรียลลิตี้ที่ดังมากในเมืองไทยนะ
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผม
แล้วก็ F6 เนี่ยก็เป็น AF รุ่นที่ผมเป็นคุณครูใหญ่ด้วย
อ
อ๋อครับ
แล้วออฟก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์
ืม
12 คนที่ได้เข้าบ้าน
ครับ
เข้าบ้านไป
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
อืม
เราก็เลยรู้จักกันมาเนี่ยเข้าปีที่
อ๋อ
11 แล้ว
โอ
อืม
แต่อย่างสุรพันธ์นี่เรารู้จักกันมา
้
20 กว่าปีแล้ว
20 ปีแล้ว
อืมเหนียวแน่น
ครับผม
เป็น
หนึบ
ใช่
ตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกก็รู้จักพี่รักเป็นนักแสดงคนแรกที่ผมรู้จักเลย
อ่า
ครับ
อืมค่ะ
ครับพี่รักก็พาผมมาถึงแบบอย่างเงี้ยคิดดูสิพามาดีมาก
อ่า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  พอมาดีมากครูรักรู้จักหนูยังคะ
รู้จักแล้วค่ะ เราเคยมาออกรายการตอนที่มาโปรโมทคอนเสิร์ตการกุศล
ใช
ใช่ใช่ใช่
่แต่
เมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ
ต้องทำความรู้จักไว้ รู้จักครูรักแล้วเจริญทุกคน
สาธุ ยกเป็นตัวครูเล็กเอง
โห อะแต่ว่าก็ต้องถามความเป็นมาก่อนนะคะ
อ่า
ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าโควิด
ครับ
-19 เป็นยังไงบ้าง กระทบอะไรกันบ้างคะ
อ่า
โอ้โห
คือสำหรับวงการบันเทิงเนี่ยถูกงดแทบหมดเลย
ใช
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองถ่ายอีเวนต์งานพิธีกร
่
แล้วตัวผมก็จะมีงานที่เป็นวิทยากรด้วย
อืม
ครับ
คือ training ฝึกอบรมให้กับหน่วยงานราชการหรือบริษัทเอกชน หยุดหมด
เต็มเต็มเลย
หมด
ครับ
ครับในช่วง
เลย
2-3 เดือนที่ผ่านมาเรียกว่าไม่มีรายได้เลย
อืม
นะครับแต่ว่าภาระรายจ่ายเนี่ยปกติเหมือน
ครับ
อ่
เดิม
เหมือนเดิม
า
นะครับแต่ว่ารายได้เนี่ย cancel
ครับ
ค่ะ
ครับรายจ่าย confirm
เอ
confirm
ครับผม
อ
ซึ่ง
ก็เลยคิดว่า มันก็ว่างอ่ะอยู่ว่างอยู่บ้านเฉยๆไป
ครับ
อืม
นานๆมันก็เริ่มแบบ ไม่สนุกแล้วอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้เป็นสายแบบว่าเล่น TikTok เล่นอะไรที่แบบว่าออนไลน์อะไรเงี้ย
<laughs> เออเออ
ก็เลยคิดว่า เรามากลับมาขายปอเปี๊ยะทอดเนี่ยดีกว่า
อื ม
แต่เดิมพี่รักก็เมื่อก่อนก็ขายอยู่แล้วบ้างถูกไหม
คือเราเริ่มกันเนี่ย
ที่ทำกับออฟ
ชวนออฟทำเนี่ย4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วครับ
อ๋
ใช่ใช่ผม
ครับ
อ
ก็เคยไปร่วมอยู่
แล้วก็ ขายขายหยุดหยุดอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ครับ
รวยแล้วก็เลิก
อ่าอ่าไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะ
ตามสไตล์
ใช่หรือว่าไม่ว่างงานเยอะก็หยุดไปเพราะเรา
ตอนนั้น อืม
ครับ
ไม่สามารถที่มาขายเป็นประจำเป็นเวลา fix ๆได้
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือตอนจุดเริ่มต้นคราวนั้นเนี่ยก็ เตรียมทำมันมีงานอีเวนต์แล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บงานโดนยกเลิกอันนี้หมายถึง
ครับ
อืม
4 ปีที่แล้วนะครับ
อ่าอ่าค่ะ
เริ่มแรกเลยครับ
แล้วก็พอดีขับรถผ่านตลาดนัดทีนี้ของทำไปแล้วเตรียมไว้แล้ววัตถุดิบต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเตรียมไปแล้วก็เลยคิดว่าต้องระบายของให้หมดก็เลยขับรถเข้าไปในตลาดนัดแล้วก็ไปถามว่าถ้าผมจะมาขายเนี่ยโอเคไหมค่าที่เท่าไหร่
อืม อืม
ครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ชวนออฟมา
ค่ะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราก็เริ่มขายกันแบบตั้งใจที่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยตั้งใจกะจะระบายของที่เตรียมไว้ให้หมดไปแค่นั้น
อ่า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 
ครับ
คือกะว่าจะขายสัก4 วัน5 วันพอ
อืมจนกว่าจะหมดไป
ครับแต่นี่พอขายปุ๊บ
ปรากฏว่า
มันขายดีมาก
ตลอดเลยปุ๊บปั๊บ
ตอนนั้น
ขาย
ปุ๊บปั๊บ
ขายอยู่ที่ตลาดหัวมุมใช่ไหมออฟ
ใช่เริ่ม
อ๋
อ๋อใช่ใช่เคย
แรกเมื่อ 4
อ
ไป
ปีที่แล้วเลยครับก็ขายที่ตลาดหัวมุมพอลงไปปึ้งเลย
ครับ
ตลาดเปิดใหม่
ครับ
แล้วก็ของกินก็เยอะเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเมนูที่เฮ้ย
อ่า
ไม่ซ้ำใคร
ไม่เหมือน
ไม่ซ้ำ
อ่า
ใคร
ใคร
อ่าอ่า
ไม่เหมือนใคร
ไปตลาดไหนก็ยังไม่ซ้ำใครเพราะว่าเราทำไม่เหมือนใคร
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยทำให้เราขายดีช่วงนั้นเลยแล้ว
อืม
ใช่
ครับ
ประกอบกับช่วงเจ
ใช่
เนี่ย
อ๋อ
ครับ
ผมก็เลยทำเป็นไส้มังสวิรัติด้วย
ครับ
ค่ะ
ไม่ใส่เนื้อสัตว์ทีนี้ก็
ฮะ อื
ก็เริ่มจากนั้นพอมันขายดีก็เลยทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ม ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับตอนหลังก็ย้ายที่ไปขายที่บองมาเช่
ผม
อื
บ้าง
ครับ
ม
ไปออกอีเวนต์หรือว่ารับไปงานจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้คือ4ปี
ครับ
อืม
ที่แล้ว
ใช่
แล้วพอมาณปัจจุบันนี้
ตัดภาพกลับมา 2020 ที่เจอโควิดอย่างคุณออฟนี่เป็นสาย
ครับ
TikTok ปะคะ
ไม่ใส่ TikTok เลยฮะ
<laughs>
<laughs> แล้วทำอะไรคะอยู่บ้านหรือว่าช่วงกักตัวแบบนี้
ก็ จริงๆผมทำนี้มาตลอดเลยนะครับ4 ปีเนี่ย
อือหือ
ห่อปอเปี๊ยะ
ใช่ทำรับ
ม้วนปอเปี๊ยะ
โอ้ปอเปี๊ยะ
บ้างส่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีงานเกี่ยวกับร้องเพลงด้วย
อ่
เพลงครับ
ก็
า
มีซิงเกิล
เอาพูดเลยแล้วกันเนาะฝากซิงเกิล
ใช่ใช่ใช
มีซิงเกิลมี
เลย
่
ซิงเกิล
นะครับผมชื่อเพลงว่า Miss You นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับทาง YouTube นะครับ ของ GMM Grammy นะครับ
อืม
search เข้าไปเลยว่า
Miss You แต่ต้องพิมพ์คำว่า MISS นะครับแล้วก็ U ครับผม
ตัวยูตัวเดียว
อ
ใช่
เลยื
ม
นะคะ
เพลงก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความคิดถึงครับ
อ
ครับ
ก็จะเหมาะฟังได้ทุกโอกาสครับไม่ใช่อกหักอย่างเดียวนะ
ืม อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
อ่าอย่าง
อืมคิดถึง
ทีนี้
ก็ไปฟังเพลิน
กันได้
พอ เราไม่มีรายได้เราก็คิดว่าแล้วเราแต่ว่าเรามีเวลามาก
อ่า
ๆอ่าอ่า
ครับ
ครับ
ว่างละ
ก็เลยโทรคุยกับออฟว่าออฟเนี่ยพอดีมีตลาดนัด
ค่ะ
ที่ชื่อว่าตลาดนัดประชาชื่นอยู่ติดกับตลาดประชานิเวศ1
ครับ
อ่า
แถว
อืม
ครับ
ประชาชื่นเนี่ยครับ
ค่ะ
รุ่นน้องเนี่ยที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการตลาด
ค่ะ
เขาก็มาชวนบอกว่าเนี่ยพี่ผมจะเปิดตลาดนะสนใจมาลงแผงมาลงล็อกไหมก็เลย
อืม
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 จองไว้แล้วก็โทรมาบอกออฟว่าเอ้ยเรากลับมาเปิดขายปอเปี๊ยะกันที่ตลาดนัดกันเถอะ
ครับ
ครับ
ทีนี้พอเปิดได้สักอาทิตย์หนึ่งก็ประกาศพรกฉุกเฉินแต่ว่าก็โชคดีว่าที่เขาอนุญาตให้ขายอาหารที่ซื้อกลับบ้านได้
อืม อ๋อ
ใช่
เดลิเวอรี่
อ่
ครับ
ก็ได้
า
ใช่
อ๋อ
ใช่ผม
ก็เลยเริ่มจากตรงนั้น
ค่ะ
อืม
ใช่ผมไปมาคนเยอะมากที่นั่นแบบกำลังดีไม่ได้แน่นนะคนเยอะกำลังดีในการซื้อขาย
อืม อืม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 
เพราะตลาดตรงนั้นก็จะมีของกินอร่อยๆขายเยอะ
กำลังดีเนาะ โอ
หลายอย่างมา
แล้ว
้
กครับ
ก็ราคาไม่แพง คือ
ค่ะ
อ่า
ถ้าสมมุติเรามาจากวิภาวดีนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงซอยวัดเสมียนนารี แล้วเราก็ตรงผ่านบองมาเช่มาเราตรงมามุ่งหน้าไปทางคลองประปา
ค่ะ
ครับ
อืม
พอมันจะมีสะพานลอยคนข้ามเนี่ยตลาดจะอยู่ขวามือติดกับตลาดประชานิเวศหนึ่งซึ่งเป็นตลาดที่มีของทานอร่อยๆของกินอร่อยๆเยอะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
มีคนมากินอยู่แบบเนิ่นนานอยู่แล้ว
อ่
อืม
อันนี้ก็เป็นโซนใหม่
า ก็ไปอุดหนุนกันได้เลย
ใช่
ครับผม
นะคะเปาะเปียะทอดรจนา
ครับ
อ่า
แต่ต้องย้อนกลับไปถามถึงธุรกิจนี้แรกเริ่มเดิมทีเลยทำไมต้องเป็นเปาะเปี๊ยะทอดแล้วใครเป็นคนหาสูตรนี้มา
ครับ
สูตรใครเอ่ย
คะอืม
เนี่ย
จริงๆแล้ว
คือรูปในการ์ตูนเนี่ย
นี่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 
รูปในการ์ตูนเนี่ยคือแม่คุณแม่ของออฟ
อ๋
ครับ
นี่คือตัวจริง
คุณแม่รจนา
อโลโก้นี่คือคุณแม
ใช่คุณแม่รจนาห่อมชิด
อื
ครับ
ม
ก็เลยชื่อว่าปอเปี๊ยะทอดรจนาครับ
ค่ะ
ใช่
ผมเพราะว่าเป็นสูตรที่คุณแม่เนี่ยทำไส้เอง
อ่า
ครับ
เอาแป้งมาห่อเองแล้วก็ทำน้ำจิ้ม
อื
น้ำจิ้มก็
ม
ซึ่งทั้งหมดตอนนี้ออฟก็ได้รับตะขาบมาแล้ว
มรดก <laughs> ถ่า
<laughs>
เป็นทายาทที่สามารถทำเองได้ทุกขั้นตอนทุกอย่างครับ
ยทอดเออ อุ้ย
ถ่ายทอดวิทยายุทธมาครบถ้วนแล้ว
ครบเลยครับทุกอย่างเลยครับ
ใช่
ครับแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เขาโซโล่ได้แล้ว
ครับแล้วจุดเด่นคืออะไรครับในปอเปี๊ยะอันนี้มีอะไรบ้างครับ
จริงๆจุดเด่นของผมก็คือเป็นไส้ที่ปรับ จากเมื่อก่อนเนี้ยเคยใส่ด้วยกันเป็นปูแล้วทีนี้เรา
อืม
ครับ
จะเปลี่ยนเป็นไก่แล้วก็เป็นกุ้งนะครับเป็น
ค่ะ
อืม
กุ้งแห้งแล้วกุ้งแห้งเราก็ต้องไปเอามาจากมหาชัย
อ่ะ โอ
อื
เพื่
้
ม
อที่เราจะมาทำเพื่อได้รสชาติและกลิ่นของมันอ่ะเป็น
อ่า
มาตรฐาน
เอกลักษณ์แล้วก็เฉพาะของมันแล้วก็แป้งเนี้ยผมก็สั่งพิเศษ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สั่งทำพิเศษเพราะบางเจ้านะครับแผ่นโรตีสายไหมเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นรูๆบ้างอ่ะเวลาทอดแล้วน้ำมันมันก็จะเข้าไปข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอมน้ำมันบางทีกิน
มันก็จะออกมา
ใช่ใช่
แล้วเลี่ยนเนาะ
ใช่
แต่ของผมนี่รับกันครับ
อืม
อันนี้มันจะกรอบหอมแล้วก็บาง
ครับ
ค่ะ
ไม่แข็ง
ครับ
โอ้
นะครับแล้วก็ไส้เนี่ยประกอบด้วยวุ้นเส้นนะครับแครอทเห็ดหูหนู
อืม
นะครับแล้วก็กะหล่ำปลี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไก่สับแล้วก็กุ้งแห้ง
อืม
แล้วก็มีต้นหอมผักชีกระเทียม
ครับ
อืม
นะครับทำให้มันมีกลิ่นหอม
ค่ะ
นะครับแล้วไส้ของเราเนี่ยมัน
ใช่แล้วก็
จากที่คนกินเขาบอกนะเขาบอ
อ่ะ
ครับ
กว่าเออที่นี่มันไส้มันแน่น
อ
อืม
คือหลายๆหลายๆอย่างที่ซื้อไป
๋อ
เจ้าอื่นๆเนี่ยบางทีตัวมันจะเล็กแล้วก็แป้งมันจะแข็ง
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอกัดไปกรอบมันจะแบบว่าหลวมๆข้างในอ่ะ
เจอไส้น้อยๆแป้งหน
ใช่
แล้วก็จากที่คุณอื่นพูดก็คือเรื่องของน้ำจิ้มครับ
าๆน้ำจิ้มอีก
น้ำจิ้มของเราก็เด็ด
อืม ทำเอง
อ
ครับทำเองด้วยคืรับ
ม
เป็นยังไงมั่งน้ำจิ้มนี่มันมีองค์ประกอบ
ไม่ไหว อ่ะในขอ
มีกระเทียมมีน้ำส้มมีน้ำตาลมีพริกครับ
ส่วนผสม ครับ
ค่ะ
พริกเราก็ใช้พริกสองแบบมีทั้งพริกใหญ่อะฮะแล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้าแดง
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่า
มันก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมไม่เหมือนกับแบบที่เราไปซื้อน้ำจิ้มแบบโรงงานที่เป็นขวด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 อะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เรียกได้ว่าทำเองทุกขั้นตอน
สำเร็จรูปอะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้พี่เอต้องการทำอะไรคะ
ฟังบรรยายแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> ต้องการจะชิมแล้วนั่นเ
<laughs>
ใช่แล้วครับ
องนี
นี่ตัดนี่
่แล้วต้องถามว่าแบบกำลังผลิตของเราวันหนึ่งเนี่ยถือว่าทำได้กี่ชิ้นประมาณคะ
ก็ได้วันละ1,000 ชิ้นครับ
โอ้โหดูก่อนมีทีมงานกี่คนคะ
ไม่กี่คนเองครับทำกันแค่สองสามคนเองครับ
โอ
เหมือนโรงงานนรก
้
มีแม่มีแม่มีออฟ
ถ้าทำไม่ได้100 ตัวจะไม่ให้กินข้าวจะโดนโบย
เออ
<laughs>
เดี๋ยวนั่นก็คือแอบชิมไม่มีบอกกล่าวกันเลยนะคะ
เดี๋ยวผมตัดให้ครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะคุณสุรพันธ์คะ
นี่
งง
เฟซชิลไม่ได้มีผลในการกินของคุณเลยเออก็ถือว่าวันหนึ่งก็ทานเขาเรียกอะไรผลิตได้เป็นพันชิ้นเลยทีเดียว
อร่อย
ใช่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำ
อืม
ไปบริจาคให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
อืม
อ่า
ให้กับ7โรงพยาบาลที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นบำราศนราดูรโรงพยาบาลจุฬารามาพระมงกุฎพระนั่งเกล้านะครับ
โอ้ ค่ะ
ศูนย์การแพทย์จักรีนฤบดินทร์อะไรเงี้ยครับนั้นก็ทำทีนึงก็ไปกันทีนึง800-900ตัว
ค่ะ อ่าโอ
ครับผมไปมอ้บให้เพื่อแทนคำขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ค่ะ นี่เลยนะคะตาม
โอ้โห
นี่ครับ
ภาพเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้ครูรักกับคุณออฟมีการแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะ
ก็อย่างของผมเนี่ยจะเป็นฝ่ายผลิต
อืม
ครับ
แล้วก็เอาไปให้คุณครูแล้วก็ไปขาย
ค่ะ
ครับ
ที่ตลาดคุณครูก็จะเป็นทางด้าน
จัดอีเวนต์โปรโมทโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
หา ใช่
PR
ก็
อืม
PR ฮะ
ชักชวนลูกค้านะครับโดยเฉพาะเราก็เริ่มต้นจากคนที่เรารู้จักนี่แหละ
อืม ค่ะ
บอกว่าเอ้ยมาลองทีนี้พอลองปุ๊บ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นลูกค้าประจำไปเลยคือพูดง่ายๆว่าชิมแล้วติดใจ
อ่า แล้วก็สั่งกันบ่อยๆเลย
สั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้ามันไม่อร่อยจริงผมก็ไม่กล้าเอาออกมาขายเหมือนกันเราไม่กล้าให้คนที่เรารู้จักชิมอะครับ
อืม ค่ะ อ่าอ่าอ่าอันนี้แสดงว่าการันตีได้เลย
<laughs> ครับ
ครับเพราะว่าบางร้านมันก็เหมาะสำหรับการที่เราจะซื้อไปให้คนที่เราเกลียด
อืม อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะกำลังเพลินเลยเออแต่อันนี้คือเหมาะให้กับคนที่เรารัก
คนที่เรารักใช่และรักเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ จะเชื่อแล้วจ้ะว่า
ครับ
เพราะว่า
รักกินไม่หยุดเลย
ช่วงนี้
<laughs>
ช่วงนี้จะสงบปากสงบคำไม่ได้ยินเสียงเอ
เออเออ
แต่เสียดาย
สุรพันธ์
เคี้ยวเคี้ยวไปก่อน
ช่วงนี้ออกงานพวกอีเวนต์อย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไงครับเพราะว่าพวกงานสังสรรค์งานจัดเลี้ยงอะไรเงี้ย
อืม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  ค่ะ
เราจะไปทอดให้เลยครับหน้างานเลยไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญ
อืม
อืม
อะไรอะไร
งานเปิด
ค่ะ
งานเลี้ยงออฟฟิศเอออะไรเงี้
ตัวสินค้า
อ่า
ครบรอบกี่ปีกี่ปีอย่างเงี้ยครับ
ยเรา ไปทอดให้ร้อนๆเลย
ก็สามารถแบบว่าโทรตามเราไปได้เลยแล้วก็แบบว่ามีสมมุติว่าสั่ง100ชุดชุดละ50
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ก็เราก็จะไปทอดให้แบบร้อนๆสดๆใหม่ๆกรอบ
อื
ใช่
อร่อยเลย
ม
ครับค่าน้ำมันเราก็ไม่ได้คิดเพิ่มเลยครับคิดแค่ค่าตัวปอเปี๊ยะเท่านั้นเอง
อ่าอ่า ค่ะ
ครับ
ถามว่าในอนาคตถ้าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นหรือกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติก็ยังทำธุรกิจนี้อยู่ไหมคะ
ครับ
ก็ไม่ทิ้งนะครับ
ไม่ทิ้งครับ
ครับ
ครับเพราะ
อือฮึ
มันก็สนุกด้วยแล้วมันก็ทำในสิ่งที่ออฟเขาก็ถนัด
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเขาก็ชอบในการรักที่การทำอาหาร
ครับผม
อืม
ผมก็ชอบในการกิน
<laughs>
มันก็เข้ากันได้
และ คุณเอก็ชอบในการชิมต้องเล่าความรู้สึกนิดนึงแล้วล่ะ
ครับ พี่เป็น พี่เป็นนักชิมอย่างเดียวคือ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตก
ปอเปี๊ยะเนี่ยแป้งมันจะนุ่มแล้วไส้เขาจะแน่นอย่างที่บอกจริงส่วนตัวน้ำจิ้มอะมันจะกลมกล่อมแล้วกินเข้าไปมันถึงรสแล้วมันหยุดไม่อยู่
เออ
นี่ต้องห้ามตัวเอง
<laughs>
เบรกแตกนั่นเอง
จริงๆครับเพราะว่าปกติแล้วผมจะขายอยู่ชิ้นละ10
เบรกแตก
บาทชุดหนึ่งอ่ะมี5ชิ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าตัวละ10 บาท
อ่า 50
ครับ
เวลาลูกค้าสั่งไปนะครับ
บาทห้าชิ้น
ซื้อไปชุดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปวางที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วลูกแบบว่าลูกๆหรือว่าคนอื่นก็มาจิ้มจิ้มจิ้มแป๊บเดียวหมดแล้วถาดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยืเราก็จะกลับมาซื้อขออีกสัก2ถาดนะ
อือหือ อ ม โอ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 
พอดีที่บ้านพี่วางไปแป๊บเดียวหมดเลย
ใช
ค่ะ
เราจะมีลูกค้าประจำ
อืม
ที่แบบว่า
เออ
นะ
ทานไปแล้วก็จะมาแวะมาซื้ออีกเราขายวันอังคารถึงวันศุกร์
ครับ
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 ช่วง4 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม
ครับ
ที่ตลาดนัดประชาชื่น
ค่ะ
ประชาชื่น
ติดกับตลาดประชานิเวศ1นั่นเอง
ครับ
นั่นแหละครับแล้วมี
พิกัดร้านอยู่ตรงล็อกไหนอะไรยังไงคะ
โอ้โหล็อกนี่ต้องเดินนะมันจะอยู่กลางๆ
กลางๆ
อยู่แถวริมที่มันจะติดด้านตลาดประชานิเวศ
หรือ
ตลาดสด
1
เดินเข้าไปบอกร้านคุณรักอยู่ไหนวะ
ได้ไหมเดี๋ยวก่อนพูดเพราะๆก็ได้
รู้เลยครับ
อ๋อร้านคุณรักอยู่ไหน
อันนี้เหมือนจะมาพังร้าน
<laughs>
ไม่เกี่ยว
ดูหาเรื่อง
ไม่คือ
เออแล้วตามหาโลโก้คุณแม่รจนาไว้
ใช่จะมีป้าย
ครับ
ก็ได้
แขวนอยู่หน้าเต็นท์ร้านเราเลย
อ่ะ
หาไม่ยากหาไม่ยาก
ครับ
อังคารถึงศุกร์
ครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์ตั้งแต่4
ครับ
โมงเย็นถึง2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ครับ
วันจันทร์เสาร์อาทิตย์อยากกินทำไงอ่ะ
มีช่อง
โอ้
จันทร์
อดใจรอ
ทางไหม
<laughs> หรือว่า
มี
ไม่แต่
ต้องสั่ง
มี
เสาร์อาทิตย์จันทร์
สั่งได้สั่งได้สามารถ
สั่งได้สั่ง
ใช่
สั่ง
ได้
คือช่วงนั้น
ช่องทางไหนได้ครับ
เออ
จะเป็นช่วงที่เราหยุดแล้วก็เราก็มาผลิต
อ่
ครับ
แต่
แล้วแต่
า
ละมาพูดคุยกับเราได้เลยครับทางแฟนเพจ
วัน
ครับ
ปอเปี๊ยะทอดรจนา
ค่ะ
by คุณครูรักครับ
ครับผม
search เลยครับใน
อืม
Facebook ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีทางวงในด้วยนะครับก็คือทางไลน์แมนสั่งได้เลย
อืม
นะ
ค่ะ
ก็เข้าไปติดตามในเพจได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วช่วงกักตัวแบบนี้บางคนบอกว่าอยากจะซื้อแบบยังไม่ทอดได้ไหมอยากซื้อแบบเป็นสต็อกไว้ทอดเองอะไรอย่าง
อืม
ได้เลย
เงี้ย
ก็ได้ได้
ได้เลย
มี คือสามารถแช่ไว้ในช่องธรรมดาได้เลย 2-3 วัน
อืมค่ะ
คือ
ถ้านานกว่านั้น
นานกว่านั้นก็ยังได้นะแต่ที่
อืม
อ๋อ
ผมการันตีเอาไว้คือ2-3 วัน
คือมันยังอร่อยคง
ค่ะ
อ่าใช่
เดิมอยู่
อืม
ถ้ามันไม่เปรี้ยวไงก็เอามาทอดได้ครับผม
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
บางคนอยากกินแบบปอเปี๊ยะแหนม
พอหลายวันเว้ยเปี๊ยะเปรี้ยวว่ะ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวไปเลย ไม่ใช่เปรี้ยวอย่างนั้น
เอออยากกินแบบปอเปี๊ยะแหนมไงก็เลยแบบปล่อยให้เปรี้ยวก่อนอะไรอย่างนี้
<laughs> ครับก็อยู่ได้ครับอยู่ได้แช่ตู้เย็นแช่ต้องช่องธรรมดาไม่ต้องแช่ช่องฟรีซนะครับ
เออ
อ่
ครับ
ครับ
า
อ่า
อ่ะ
แล้วก็ปอเปี๊ยะเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะอุ่นเนี่ยแล้วเราใส่ไมโครเวฟเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ไส้มันจะชื้น
ครับ
อืม
คือมันจะคายน้ำออกมามันจะทำให้มันแป้งมันนิ่ม
ค่ะ
มันจะไม่อร่อย
อืม
ถ้าจะอุ่นให้อร่อยมันต้องใช้หม้อที่มันมีฝาอบลมร้อนนะครับ
อ๋อ
หรือว่าเตาอบขนมปังอะไรเงี้ย
อืม อ่ะอย่างนี้
ก็ได้
ถ้านั้น
ก็ได้
คือจะคงความกรอบ
อืม
หรือใช้ตอนนี้เขากำลังฮิตหม้อทอดไร้น้ำมัน
ไร้น้ำมัน
อ่
air
ก็ได้ด้ว
า
fryer ใช่ไหมฟับใส่
ยเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่อันเนี้ยจะดีมาก
มันเลยปั๊บ
แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไมโครเวฟปุ๊บ นิ่มเลย
อืมอืม
ครับ
มันจะไม่อร่อยมันจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
อืม อ่ะบางคนอาจจะชอบนิ่มๆก็แล้วแต่
อืม <laughs>
<laughs> นะอ่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้ทั้งสองท่านฝากร้านแล้วก็ช่องทางกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่
ครับผมก็ขอฝากร้านนะครับร้านปอเปี๊ยะทอดรจนา
ครับผม
by คุณครูรักนะครับเบอร์โทร 0818276517 นะครับหรือว่าทาง Facebook เลย
ขึ้นหน้าจอเลย
Facebook Fanpage นะครับปอเปี๊ยะทอดรจนา by คุณครูรักนะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้นะครับหรือว่าสั่ง LINE MAN ก็ได้หรือโทรมาหาผมเลยก็ได้เ
อืม
อืม
ดี๋ยวให้ผมเอาสั่งเรียก
อ่า
Grab Express ไปส่งก็ได้คิดตามระยะทางเลย
อยากให้คุณออฟมาส่งเอง
ฮะ
อยากให้คุณออฟมาส่งเอง
ได้ถ้าออฟว่างออฟก็ไปส่งให้ครับ
เฮ้ยออฟเขาลุยอยู่แล้วถ้าจำนวนถึงเขาก็ไป
<laughs>
ไปอยู่แล้วครับ
เออเออเออ
บ้านเขาอยู่แถวทุ่งครุ
อ
น่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่ในบริเวณแถว
ืม
สบาย
นั้นเนี่ย
ใช่ทุ่งครุพระราม2ประชาอุทิศ
เลย
อืม
มาส่งเองก็ได้นะถ้าอยากเจอเออ
ได้เลยครับ
ใช่
<laughs> บริการเต็มที่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนเยอะๆเราไปทอดให้เลยดีกว่า
อ
ทอดสดเลย
ไปทอดให้เลย
ืม
ใช่เพราะความอร่อยมันจะสุดยอดถ้าแบบว่ากินตอนร้อนๆ
จริงครับ
สดๆไปเลย
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะเอาคุณรักพี่แล้วเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ตามนั้นครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในวิกฤตโรคระบาดแบบนี้นะครับก็อยากให้เราเนี่ย อุดหนุนช่วยเหลือกันหมายถึงว่าทุกๆเจ้าทุกๆอาชีพเลยนะเพราะว่าผลกระทบมันมีทั้งเรื่องโรคด้วยแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องปากท้องด้วยนะครับนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้คนที่อาจจะเดินทางไปไหนลำบากนะครับเราก็จะส่งของอร่อยๆนะครับที่คุณต้องการอยากจะทานเนี่ยไปให้
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ที่ตลาด นัด ประชาชื่นเนี่ย
ครับ
ก็มีของอร่อยอีกเยอะแยะหลายอย่างไม่ใช่
อุ้ยหลายอย่างหลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่าง
เฉพาะของเรา
เพียบมาก
ของอร่อยเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
อืม
จริงครับ
มันจะเป็นแหล่งที่คนไปซื้อของกินกลับบ้านอยู่แล้ว
ใช่
นะครับก็อยากให้ลองไปเดินดูนะครับมันมีอาหารอีกหลายอย่างเลยที่อร่อยทุกร้านเราไปเองเราก็ซื้อกันเองเทรดกันเองร้านนู้นมาร้านนี้เอากินยำร้านนู้น
เออ ค่ะ
ไปกินหมูทอดร้านนี้มากินปอเปี๊ยะทอดของเราอะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากไว้ว่า
อืม
ก็สามารถโทรอุดหนุนเราได้แล้วเราก็มั่นใจเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเราตั้งใจใส่ใจทำทุกขั้นตอนเหมือน
อืม ค่ะ
เราทำให้คนในครอบครัวของเรากิน
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องรสชาติเรื่องความสะอาด
อืม ค่ะ
สุขอนามัยเนี่ยเราเต็มที่
อ่า
ครับแน่นอนจริง
ครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
ปอเปี๊ยะทอดรจนานะครับอร่อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้บอกแล้วว่าจริงๆ
ชอบ ชอบคอนเซปต์นี้มาก
ครับผม
จริง
เวลาพิมพ์แฮชแท็กมันจะยาวมากอะ
มันดูยิ่งใหญ่กว่าในโลก
มันยาว
เอเชียตะวัน
อีกนะ
มากอ่ะ
ออกเฉียงใต้
ๆแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าเราอร่อยที่สุดครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เออ
เพราะว่าหลังจากที่เคยเดินทางไปกัมพูชาไปเมียนมาไปลาวไม่เคยได้กิน
ครับ
นี
นะครับ
ไม่เขาไม่มีขายกัน
่
เออสงสัยว่าที่ที่เราไปมันไม่มี
<laughs>
ไม่มี
เราไปชิมแล้วเรารู้สึกเฮ้ยเนี่ยอร่อย
เราก็เลยอร่อยที่สุด
มันดี
ที่สุด
อร่อยที่สุดของเรา
เออในย่านเซาท์อีสเนี่ยเรา
เออเออเออ
ใช่
แล้วเราจะบอกว่า
ค่ะ
อร่อยที่สุดในโลกก็เวอร์ไปอร่อย
ไม่ได้
เออเออ
ที่สุดในเอเชียเราก็ต้องไปเจอจีนซึ่งเป็นต้นตำรับ
เออ อ่า
อ่า
เออจะไปบลัฟเขาก็
อ่าอ่าเออ
ไม่ได้อีก
เกินไป
เอออ๋ออันนี้เหรอวะ
ครับ
แต่ว่าเท่าที่เราเคยเดินทางไปเนี่ย
ครับ
เราไม่เคยเจอปอเปี๊ยะที่ไหนอร่อยเท่าเรา
<laughs> นี่
อ่า
อืม
เราก็เลยคิดเอง
อันนี้ คิดเองของเราเองเราตั้งของเราเองไม่ผิดไม่ผิดครับพี่รัก
เออเราก็ยกย่องตัวเราเอง
ได้อันนี้ได้
ตามประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาจริง
ดีมาก
ใบคุณรัก
นะ
ครับผม
ใช่
อ่าครับ
ครับผม
ก็มาพิสูจน์กันได้เลยนะคะ
ผม
กับปอเปี๊ยะทอดรจนาบรายคุรักรับรองว่าอร่อยแล้วก็ไม่ผิดหวังจริง
ครับผม สุดยอดแน่นอน
ครับผม
ๆนะคะเอาวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ครูรักแล้วก็คุณออฟค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
คร
ณด้นสยา
ครับ
ับ
มด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
น้องหนอนและน้องเอครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
อ่ะ
ที่บอกว่ามีสินค้าดีๆ อาหารการกินที่น่าสนใจ
ได้เลยนะติดต่อเข้ามาได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ
เรายินดีให้มาออกช่วงแบบเนี้ยครับไทย
้
อืม
ดีจังเลย
มาร์เก็ตนะครับผม
ถูกต้องก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ก็มีช่องทางในการติดต่อค่ะ ตามนี้เลยเป็นพื้นที่สำหรับสินค้าของคนไทย โทรศัพท์มาก็ได้นะคะ 0813514559 นะคะ หรือว่า add ไลน์ ID กันมาได้ @ttmk ค่ะ
อืม
นี่หลากหลายช่อง
นะ
ไทยไทยมาร์เก็ต
ทางเลย ถูก
อืม
จริงๆอยากให้มา
ต้อง
ว้าว
เยอะๆ
เนาะ
เพราะพี่ก็ได้ชิมบ้างได้ใช้บ้าง
เอาของกินมาเยอะๆ
ได้อะไรตลอดเวลา
เออ
เออวันไหนมีมาเยอะๆโทรตามพี่มาด้วย
มาเลยก็มา เดี๋ยวมากำลังเสริมมาช่วยกันชิมหน่อย
มาช่วยกิน เออมาช่วย
ใช่มาช่วยกัน
ครับ
ชิม
ยืนยันว่าอร่อยจริง
อ่าใช่ครับ
เนาะ คนไทยต้องช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ครับผมอ่า
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ